เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับในคลิปนี้เนี่ยท่านผู้สูงอายุบางท่านนะครับยังไม่ได้ไปลงทะเบียนแต่วันนี้อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์แล้วนะครับ บางท่านอายุหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสามปีแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเพราะว่าความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนบางท่านเนี่ยรอให้อายุครบหกสิบปีซะก่อนนะครับแล้วจึงไปลงทะเบียนทำให้เสียสิทธิ์นะครับในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาให้เราไปลงทะเบียนตั้งแต่เราอายุห้าสิบเก้าปีและจะอายุครบหกสิบปีในปีถัดไปก็เริ่มรับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนถัดไปได้เลยนะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นข้อสงสัยนะครับว่าผู้ที่อายุเกินหกสิบปีไปแล้วนะครับเช่นอายุหกสิบสี่ปีแล้วเพิ่งจะลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย จะได้รับเงินย้อนหลังหรือไม่หมายถึงว่าได้รับเงินมาตั้งแต่อายุหกสิบปีนะครับย้อนหลังไปสี่ปีเนี่ยจะสามารถรับเงินย้อนหลังตรงนี้ด้วยหรือไม่เดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยตรงนี้กันนะครับ ครับสำหรับในประเด็นเรื่องนี้นะครับเขาได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์การลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในสามกลุ่มก็คือผู้ที่อายุเกินหกสิบปีไปแล้ว และก็ผู้ที่อายุห้าสิบเก้าปีอายุจะครบหกสิบปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงผู้ที่ย้ายทะเบียนบ้านนะครับไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่นนะครับทีนี้สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีบริบูรณ์แล้วนะครับเช่นอายุหกสิบสี่ปีไปแล้วนะครับยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนท่านจะต้องมาลงทะเบียนนะครับภายในเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับแล้วสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพนะครับท่านจะได้รับเงินตั้งแต่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับโดยการรับเงินเนี่ยท่านจะได้รับเดือนละหกร้อยบาทนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปแต่จะไม่ได้รับเงินย้อนหลังนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอายุท่านเกินหกสิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับอายุหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสามปีตรงนี้เขาจะไม่จ่ายย้อนหลังนะครับเขาจะเริ่มจ่ายให้ท่านครั้งแรกในเดือนตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม เริ่มที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะไม่ได้รับเงินย้อนหลังนะครับสำหรับผู้ที่อายุเกินไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคลายข้อสงสัยมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ